คือผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกม Battle Cat ของผมอะอยู่ๆด่านที่ผมเคยเคลียร์ไปแล้วอะมันก็กลายเป็นแบบผมไม่เคยเคลียร์ดูดิ ทุกอย่างขึ้นใหม่เฉยเลย ผมให้ทุกคนดูนะอย่างด่านเนี้ย ด่านของเจ้าหญิงพันใช่ไหมซึ่งผมได้แมวไปแล้ว แต่มันขึ้นว่าผมยังไม่ได้เล่นอะเออ อันนี้ให้ดูแค่ตัวอย่างแรกนะ แล้วทุกคนมาดูอันนี้ทีเด็ดเลย ด่าน Uncanny ผมหายไป คือด่าน Uncanny อะผมเคลียร์ไปหมดแล้วเว้ย กลายเป็นผมเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ด่าน Uncanny เฉยเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนเอาผมลง Windows คอมใหม่ใช่ไหมผมก็เลยโอนข้อมูลเข้ามือถือ พอผมลง Windows เสร็จปุ๊บ ผมก็โอนข้อมูลจากมือถือเข้าคอมเหมือนเดิม แล้วผมก็เปิดเช็คดูในตอนนั้นอ่ะอ่าเมื่อประมาณตอนเที่ยงอ่ะ ซึ่งข้อมูลอะไรตอนนั้นยังปกติดีอยู่เลยเล่นถึงด่านไหนก็ถึงด่านนั้น ปกติเลยตอนนั้นน่ะ แต่ว่าพอมาตอนนี้ปุ๊บประมาณช่วงเย็น ผมเข้ามาดูเกมอีกรอบหนึ่งเอ้า กลายเป็นกูยังไม่เคลียร์ด่าน Uncanny เฉย แล้วทุกคนดูนะ ถ้าเกิดว่าผมยังไม่เคลียร์ด่าน Uncanny ใช่ไหม แล้วผมจะมีแมวพวกนี้มาได้ยังไง กวางโดลอน เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นแมวที่แบบจะต้องแบบเล่นไปจนด่าน Uncanny หลังๆอะถึงจะได้ เอาตรงๆนะหัวร้อนมากอะแล้ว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 ไม่ใช่แค่นี้ ด่านซอมบี้กลายเป็นผมยังไม่เคลียร์เฉยเลย ด่านอากุก็กลายเป็นผมยังไม่เคลียร์เฉย แล้วผมจะไม่เคลียร์ได้ยังไงวะดูพลังงานผมดีหนึ่งพันอยู่ดีๆชีวิตผมก็ถอยหลังเฉยเลย แต่ว่าแมวล่าสุดตัวที่ผมได้ไปนะคือแคลลี่สีดำยังอยู่เว้ย คือถ้าสมมติว่าแบบมันไปโหลด save ข้อมูลเก่าแล้วแมวผมหายนะ ผมพูดจริงๆว่าผมไม่เล่นแล้ว ผมเลิกเลย แล้วก็ดูเหรียญ ผมมีอยู่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่เว้ย ผมมี เก้าสิบ กว่า เกือบร้อยแล้วมั้งหรือว่าร้อยไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ แล้วดูตรงนี้ทีเด็ดเลยของสร้างบ้าน หายหมดเลย <laughs> คือผมบอกกันนะว่าการแบบโอนถ่ายย้ายข้อมูลเงี้ย ผมไม่ได้เพิ่งทำครั้งแรกนะ คือผมทำอย่างเงี้ยมาประมาณแบบหลายรอบมาก ไม่ใช่ว่าผมทำไม่เป็นนะ ผมทำเป็น และทุกรอบแบบปกติปกติเลย จนมาวันเนี้ย เอ้า ไม่ปกติเฉย คือทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะแต่ว่าผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิม ไม่ได้ทำอะไรพิสดารด้วย แล้วมันจะมีอันนี้เว้ย ตัวแพตตินัม ตอนแรกที่ผมเข้ามาตัวแพตตินัมแบบเยอะมาก ผมกดรับไปแล้ว อาหารแมวก็เยอะมาก เอ็กซ์ พี ก็เยอะมาก มันเหมือนแบบกลายเป็นผมเพิ่งเคลียร์ ของรางวัลที่แบบเพิ่งเคลียร์ครั้งแรกก็เลยแบบปรากฏขึ้นใหม่ ผมก็เลยแบบกดรับไปแล้ว ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่า แต่คือมันไม่ใช่ความผิดกูอะเนี่ย ตัวแพตตินัมผมกลายเป็นแบบมีสี่ใบ เอ็กซ์ พี กลายเป็น หกสิบสาม ล้านอะจากตอนแรกผมมี สามสิบ กว่าล้าน คือพูดจริงนะ ถ้าเกิดว่าผมโดนแบนนะ ผมเลิกเลยจริงๆ ไม่เล่นละ คือการที่มึงแบบย้อน save กูแบบ มันไม่ใช่ความผิดกูเลยอะกลายเป็นแบบต้องมาเล่นด่านซ้ำอะแล้วด่าน Uncanny แบบไม่ใช่มีนิดเดียวนะ โคตรเยอะ น่าจะแบบเกือบร้อยด่านได้อะใครจะนั่งเล่นใหม่ไหววะ คอนเทนต์แมวอาจจะน้อยลงแล้ว ไม่อยากจะเล่นด่านซ้ำด้วย แล้วอยู่ดีๆ แม่งก็ย้อน save กู ปวดหัวเลยแล้วชื่อเซตแมวที่ผมตั้งไว้อะผมไม่ได้ตั้งอย่างนี้ด้วยนะ ผมไม่ได้ตั้งสล็อตหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลย ผมจะตั้งว่าแบบทีมแดงทีมเอเลี่ยนอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยผมดูก็รู้แล้วว่า ไอ ดี ผมเนี่ยแปลกๆแล้วเนี่ยแล้วผมพูดนะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยผมไม่เคยแฮ็กเลยแม้แต่บาทเดียวทุกบาททุกสตางค์กูเติมเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยกล้าพูดเต็มที่ นี่ ในตอนแรกเหมือนว่ามันจะปิดเพลงแล้วก็ sound effect ด้วยซึ่งผมไม่ได้ปิด sound effect เพลงอะใช่ผมปิดแล้วก็ตรงนี้ปกติผมจะตั้งเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้ตั้งแนวเดียวผมเซตสองแนว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ไอดีผมมันเป็นอะไรอะถ้าใครเคยประสบปัญหาแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันทุกคนผมอยากรู้ว่าผมประสบชะตากรรมอันนี้คนเดียวหรือเปล่า หรือว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปเคลียร์ครั้งแรกด้วย <laughs> กูจะเคลียร์ครั้งแรกได้ยังไง <laughs> ไม่ใช่แล้วรับมานี่แล้วก็ด่านนี้ ด่านรวมดาราอีเวนต์ ด่านนี้จะเป็นด่านที่ให้ เอ็กซ์ พี เป็นประมาณสิบกว่าล้านได้อะซึ่งผมเก็บไปแล้วแต่ว่ากลายเป็นผมยังไม่ได้เก็บเฉยเลยมันเกิดอะไรขึ้น